สวัสดีครับผมแฮม ThaiRun และวันนี้มาอยู่กับน้องสาวอีกคนของผมครับน้องเมย์ครับผม
สวัสดีค่ะน้องเมย์นะคะเพิ่งมาหัดวิ่งค่ะเป็นมือใหม่ค่ะ
น้องเมย์เป็นน้องสาวที่ เพิ่งเริ่มวิ่งได้ สองสาม เดือนแล้วทีนี้แบบมีความรู้สึกว่าอยากได้ความรู้อยากรู้ว่าเขาวิ่งแล้วแบบต้องมีอะไรบ้างถ้าเราคนเดียวเนี่ยนะน้องมันจะไม่เชื่อจะวิ่งทั้งทีอะ เราใช้เท้าก็ต้องมีรองเท้า
วันนี้ก็เลยมาขอในคำแนะนำจากพี่ๆคน
วันนี้ก็เลย ผมก็เลยพาน้องมาแบบไม่ใกล้ไม่ไกลแถวบ้านผมก็คือร้าน BananaRun ซึ่งความจริงเขามีหลายสาขานะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสาขาหลังสวน ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีรองเท้าอะไรที่ น่าจะเหมาะกับน้องเมย์ ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่ดาแล้วนะครับเป็นผู้จัดการร้านสาขา BananaRun หลังสวนซึ่งจะมาเป็นผู้ช่วยกับให้กับน้องเมย์วันนี้ว่าควรจะเลือกรองเท้าแบบไหนรุ่นไหนที่จะเหมาะกับคนที่เริ่มต้นแล้วก็ในอนาคต
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
เอาเลย
ตอนนี้น้องเมย์เพิ่งเริ่มวิ่งได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วอะค่ะคือแบบว่าอยากจะมีรองเท้าที่ดีมากขึ้นเพื่อที่จะวิ่งได้สะดวกขึ้นนะคะ
ค่ะ
พี่ดามีอะไรแนะนำไหมคะสำหรับมือใหม่
ตอนนี้ถ้าอยู่ในกระแสเลยก็จะเป็นตระกูล Endorphin Series ค่ะ
ฮะ
มีด้วยกันสามตัว
ยังไงนี่
เริ่มเริ่มเริ่มจากตัวนี้เลยก็จะเป็น Endorphin Shift ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นออกกำลังกายค่ะ
อืม ค่ะ
สาย เริ่มเลยก็จะเป็น Full Support ค่ะ ก็น้ำหนักอาจจะไม่ได้เบาเท่าค่ะ ก็ตัวนี้เริ่มต้น
มันจะนิ่มนิ่มด้วยใช่ไหมคะ
นิ่มนิ่มด้วย แต่อาจจะมีน้ำหนักนิดนึงแลกมากับความ
ก็โอเคนะ
support ที่สูงสุดเลยค่ะ
แล้วถ้าขยับไปอีกขั้นหนึ่ง
ขยับไปอีกขั้นหนึ่ง ถัดมาก็
ถ้าเริ่มเซียนเริ่ม
อยากวิ่ง
จะเป็น
เซียน
อยากวิ่งให้มืออาชีพขึ้น
อ่า
อ่า อยากวิ่งให้มืออาชีพขึ้น ตัวนี้ก็เป็นตัวถัดมา ตัวนี้จะเป็น Endorphin Speed นะคะ
ค่ะ
เพิ่มมาจากตัวเดิมเลยก็คือตัวนี้จะเป็นโฟมที่มีน้ำหนักเบา นุ่มและเด้ง สามารถใส่ทำความเร็วได้ อ่า จะเป็นเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งที่ทำให้แบบเราสามารถวิ่งเร็วได้ จริงๆแล้วสายซ้อม สาย speed เอาไว้ใช้ในวันซ้อม ทำความเร็วได้ น้ำหนักเบาที่สุด ตัวหน้าผ้าจะใส่สบายกว่า ค่ะ ถ้าถ้าเทียบกับตัวนี้
อันนี้คือแบบเหมาะสำหรับวิ่งทุกวันหรือว่าวิ่งแบบ ต้องวิ่งจริงจังเลยอะค่ะ
จริงๆใช้วิ่งทุกวัน แล้วก็รวมไปถึงวันแข่งใช้ใช้วิ่งยาวๆก็ได้
แต่ถ้าอยากจ็อกกิ้งธรรมดาก็คือตัวนี้ดีกว่า
ใส่สบาย ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็คือจะเป็นแผ่นไนลอนไนลอนเพจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวกลางของ Saucony
อ่า
แต่อาจจะยังไม่สุด
อืม แล้วถ้าสุดเลยอะคะ
และสุดคือ
<laughs> ถ้าสุดเลยก็ต้องเป็นเจ้าตัวนี้เออ
ยังมีสุด
ยังมีสุดกว่านี้
อ่า
อันนี้
อีก
อันนี้จะเป็น Endorphin Pro ค่ะเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาจากโฟม
ค่ะ
Power Run แล้วก็เปลี่ยนจาก nylon plate เป็น carbon plate ค่ะ carbon plate จะช่วยให้เราทำความเร็วได้มากขึ้น
คาร์บอน เพ
ก็คือเป็นตัวแรงที่สุดของ Endorphin
อันนี้คือแนะนำยังไงอะคะถ้าสมมุติว่าอยากมาถึงตัวเนี้ย
อยากมาถึงตัวนี้
เราต้องวิ่งถึงขนาดไหนแล้วถึงจะได้ขนาดนี้
จริง จริงๆแล้วถ้าถ้าเทียบกันทั้งสองตัวค่ะ Speed กับ Endorphin Pro มีความคล้ายกันก็คือใช้ทำความเร็วได้อ่าแต่ถ้าสุดเลยก็คือตัวเนี้ยมันใช้เป็นตัวที่แข่งได้
ค่ะ อืม อ๋อ แต่น้ำหนักมันเบามากเลยนะ
ใช่เป็นตัวที่เบาที่สุด
เบาจริง
เออ
ค่ะเพิ่มเทคโนโลยี carbon plate เข้าไป
ก็ดูดูกระชับด้วยอะ
ราคาครับราคา
ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อื
แล้วถ้าหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ม
ใช่แล้วค่ะ
ก็เพิ่งเริ่มไอ้ตัวลองมาครับ
ตัวตัวเริ่มตัวเริ่มก่อน
ลองลงมาตัวนี้ห้าพันห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ
ค่ะ รุ่มเริ่มต้นราคาเท่าไหร่
สี่เก้าเก้าศูนย์ สี่เก้าเก้า
อ๋อ
อ๋
ศูนย์
ต่าง
ต่างกันตัวละ
อ
หนึ่งพันบาทเท่านั้น
ตัวละหนึ่งพัน
ถ้าเกิดแบบว่าเอาแบบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นตัว
ค่ะ
Speed น้ำหนักเบาใส่สบายหน้าผ้าสบายกว่า
อืม
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวกลางๆที่หลายๆคนคิดว่ามันมันมันเอาจะใช้ยาวๆได้แต่ถ้าเกิดแบบทลายขีดความเร็วของเราเลยก็ต้องเป็นตัวโปร
พี่ได้ข่าวตอนตอนเปิดตัวรุ่นเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แรงมาก
แรงมากค่ะพี่กระแสดีมาก
กระแสดีมาก ใช่
ต้องบอกว่าเข้ามาไม่ถึงสี่สิบห้านาทีก็แทบจะหมดใส่แหละถ้าถ้าเป็นเจนแรกสีขาวนะทุกตัวทั้ง
โห
แต่พอเห็นตอนเปิดตัวโอ้โหกระแสแบบต้องมีอ่ะ
แบบว่าใส่แฟชั่นก็ได้นะไปวิ่งก็คือสวยเลย
ก็ได้เดี๋ยวลองดูว่าลองใส่วิ่งแล้วมันจะเป็นยังไงก็หลังจากที่เราได้ทดลองวิ่งกับทั้งสองตัวไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ลองไปน้องเมย์
ก็รู้สึกสบายนะคะเวลาวิ่งก็วิ่งง่ายขึ้นไม่ไม่เหนื่อยแบบมันไม่หนักเวลาวิ่งอ่ะปกติมันจะแบบอุ้ยรู้สึกว่ารองเท้ามันถ่วงจังเลยอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าวิ่งง่ายขึ้นสบายมากขึ้น
แล้ว ระหว่างตัวเอาภาษาง่ายๆเลยตัวท็อปกับรองท็อปเนี่ยชอบตัวไหนมากกว่ากัน
เมย์รู้สึกว่าถ้าเป็นเมย์อะเมย์จะเอาตัวท็อปก่อน
<laughs> ตัวท็อปครับนี่
ใช่ เราต้องเน้นเสื้อผ้ามากกว่า
พี่ดาขำเลยครับ
เจ็บแต่จบ
เจ็บแต่จบ
<laughs> เจ็บแต่จบแล้ว
ใช่
เอาไงตัวท็อปเท่าไหร่นะครับพี่ดา
ตัวนี้ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อ่ะ
สำหรับร้าน Banana Run ของเราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ
ฮะ
ก็ถ้าเป็นสมาชิกลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการชำระค่ะ
ก็คราวหน้าถ้าเราเก่งขึ้น
ใช่
ค่ะ
เมย์ก็กลับมาหาพี่ดาได้
ได้ยินดีค่ะ
ก็ ที่ Banana Run สาขาหลังสวน
ค่ะ
ค่ะ
ใครว่างๆเวลามาก็มาถามหาพี่ดาได้นะครับ
ค่ะ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่ดามากครับที่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาให้ความรู้ให้ตัวเลือกจนสุดท้ายก็
โดนตัวนี้ไป
โดนไป
โดนไปกันที่เรียบร้อยโอเคครับก็วันนี้น้องเมย์
ค่ะ
happy แล้วหวังว่าทุกคนก็จะ happy เช่นกันลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ